สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนานาทุกท่านครับผม สำหรับมื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์ ที่ 3 เดือน 7 ปี 64 ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ก็สิได้มารีวิว สินค้าก่อนจัดส่งให้ได้ชมกับผม นะฮะ ภาพที่ท่านเห็นอยู่ข้างหน้านี่เป็นชุดทำคลื่นแขวนกับผมนี่ฮะ ทางค่ายเซียนคลื่นก็ขอ แจ้งลูกค้าทุกท่านกับผมที่สั่งเข้ามาเนี่ย ในช่วงต้นเดือน ทางค่ายเซียนคลื่นก็สิได้จัดส่ง ในเสาร์วันที่ 3กับผมก็ถือโอกาสมารีวิวแจ้งให้ได้ทราบ นี่ฮะทุกท่านที่ สั่งชุดทำคลื่นแขวนเข้ามาก็มีอยู่ ประมาณ 6-7 ท่านกับผมนี่ฮะทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ ก็สิมาแจ้งให้ได้ทราบเนี่ยสำหรับท่านที่ชมอยู่กับสินค้า สิถึงมือท่านก็ประมาณวันจันทร์วันอังคารครับผมนี่ฮะจัดส่งวันเสาร์ วันเสาร์ที่ 3ก็ ท่านได้ชมอยู่กับเนี่ย รอรับได้เลยครับผม สินค้าตอนนี้ก็มีพร้อม เปิดขายมีพร้อมจัดส่งกับผมสำหรับท่านที่ โทรเข้ามาก็ ทางขายเซียนคืนกันนัดแจ้งที่อยู่วันเสาร์อาทิตย์ว่างตอนใดก็โทรเข้ามาแจ้งที่อยู่ครับผม สำหรับท่านที่สั่งเข้ามาแล้วนี่ฮะขายเซียนคืนกำลังสิจัดส่งในรอบเสาร์วันเสาร์กับผมก็ถือโอกาสมารีวิวแจ้งให้ได้ทราบ เดี๋ยวชมรายละเอียดเนื้องาน1ชุดได้ยังแน่ครับผมนี่ฮะ คือ1ชุดของคืนแขวนนี้ได้ครบทุกอย่างครับผมนี่ฮะเดี๋ยวสิมาไล่ ตามลำดับให้ได้ชมครับผม นี่ฮะสิเป็นเอ็นเบอร์120ครับผม เอ็นเบอร์120ห่วงทองเหลืองกระดิ่งลังเก็บ สายหนา PE พร้อมโดยสายเมนเนี่ย ตัวนี้ก็เป็นหลอดแบบหมุนได้ครับผมไปขึ้นแขวนแบบหมุนได้1ชุดสิทำได้60ถึง65บ่วงครับผม หรือว่าเฮามาแยกเห็ดเป็นชุดละ30 1ชุด35 1ชุดก็ได้ครับผม นี่ฮะ หรือว่าแล้วแต่ชอบครับผมเสียชุดละ32 33ก็ แล้วแต่ความพอใจความต้องการของลูกค้าครับผมหรือว่าเสียเป็นชุดเดียวเลย ชุดละ65บ่วง60บ่วง ก็แล้วแต่มักแต่ชอบครับผม นี่ฮะ เป็น รายละเอียดสินค้าที่ทั้งขายเซียนคืนได้นำมาแจ้งนี่ฮะลูกค้าทุกๆท่านให้ได้ทราบครับผมหรือว่า บ่เข้าใจบางจุดบางอย่างก็โทรเข้ามาสอบถามได้ครับผมบางสิ่ง บางอย่างที่ขายเซียนคืนบ่ได้รีวิวหรือว่าบ่ได้แจ้ง ก็ อยากได้ตัวใดก็โทรเข้ามาสอบถามได้ครับผมนี่ฮะ นี่ก็เป็นสินค้าที่กำลังสิจัดส่งครับผมสินค้ากำลังที่สิจัดส่ง หน้าร้านก็หุ่นยางนกกวักนกอีลุ่มเนี่ยก็มีพร้อม เปิดขายครับผมก็มาแจ้งให้ได้ทราบกันเรื่อยๆตามวันที่ครับผมเนี่ยเพื่อความชัดเจนในการเปิดขายสินค้าทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ก็ บริการจัดเก็บปลายทางแบบ COD ครับผมสำหรับท่านที่สนใจก็รอชำระเงินอยู่หน้าบ้านได้ครับผมเนี่ยรายละเอียดเนื้องาน ความชัดเจนก็ตามที่ค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ได้แจ้งให้ทราบครับผมนี่ฮะ ทักเฟซทักไลน์มาเบิ่งรายละเอียดสินค้าใดครับผมหรือว่าลูกค้าที่โทรเข้ามาผมก็สิ รีวิวแจ้งให้ได้ทราบกันตามวันที่ครับผมนี่ฮะงานที่สิจัดส่งก็สิรีวิวให้ลูกค้าได้เบิ่งได้ชมรายละเอียดเนื้องาน นี่ฮะ ว่างานชิ้นใดเป็นของท่านเพื่อความชัดเจนนี่ฮะก็ได้แจ้งให้ได้ทราบกัน ตามที่ผมได้เรียนให้ได้ทราบครับผมก็ขอ ฝากบอกต่อๆไปนำครับผมสำหรับท่านที่ติดตามค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์หรือว่าท่านที่กำลังเห็นคลิป เห็นวิดีโอก็ติดตามไว้เลยครับผมทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์มี รายละเอียดสินค้าใหม่ๆก็สิมาแจ้งให้ได้ทราบกันเรื่อยๆตามวันที่ครับผม ก็เป็น รายละเอียด อีกอย่างอีกชุดกับผมเป็นชุดทำครืนแขวน ก็ฝากติดตามนะครับผมขอฝากรายละเอียดเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับ